โดเฟอร์นันเดส เด็กเทพฟิลิปปินส์ สวัสดีครับสาวกอาซูกราน่าทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าหนูโดเฟอร์นันเดสกันครับ เด็กเทพแห่งลามาเซียครับ ลูกครึ่งฟิลิปปินส์นะครับ เรียกได้ว่าเห็นหน้าเนี่ยนึกว่าเป็นคนไทยครับ หน้าเนี่ยเอเชียจ๋าๆเลยครับ ย้อนกลับไปในวันที่ สิบสอง มกราคมปี สองพันแปด ครับ เด็กชายคนนี้ตื่นลืมตามาดูโลกครับ คุณพ่อเขาเนี่ยเป็นชาวกาลิเซียครับ และคุณแม่เนี่ยเป็นชาวฟิลิปปินส์แท้ๆนะเขาเนี่ยตั้งชื่อลูกว่าโดรครับ เพื่อให้มีความเหมือนและแตกต่างกับคุณพ่อของเขา เพราะว่าคุณพ่อของเขาชื่อเปโดรนั่นเองครับ โดเนี่ยเริ่มเตะฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบเท่านั้นเองครับ เขาเนี่ยเล่นอยู่ในอะคาเดมี่แถวบ้านนั่นแหละครับ และโดเนี่ยก็มีคู่หูของเขานะครับ ชื่อว่าเปโดวิลล่าครับ เรียกได้ว่ามีเพื่อนสนิทก็ชื่อคล้ายๆกันอีกแล้วนะครับ คือเขาเล่นด้วยกันเนี่ยยาวนานถึง สิบ ปีที่นั่นเลยนะครับ ที่กาลิเซียนะ และทั้งคู่ครับ ทั้งโดและเปโดวิลล่าเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่ามีศักยภาพที่โดดเด่นครับ คือทำให้แมวมองของบาร์เซโลนาเนี่ย โอ้โห เลือกเลยครับว่าเด็กสองคนนี้ต้องไปสู่แคมป์ลามาเซียให้ได้ครับ และมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แมวมองบาร์เซโลนาดึงนักเตะสองคนนี้ไปร่วมทัพได้ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับพอเขาเข้ามาสู่รั้วลามาเซียเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายครับ เพราะว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสู้กับเด็กที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ได้อย่างดีเลยครับ ฤดูกาลแรกของเขาในรั้วลามาเซียเนี่ยทำผลงานได้อย่างงดงามเลยครับ คือไต่ระดับไปแบบตามสเต็ปแบบตึ้มตึ้มตึ้มเลยครับ คือเขาเริ่มจากคาเดต บี ครับ ลงไป ยี่สิบแปด นัดครับ ซัด สิบ ประตูครับ และไต่ rank ครับไปสู่คาเดต เอ ได้ครับ คือที่ผมพูดว่าคาเดตคาเดตเนี่ยผมอธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไร มันคือระดับความเข้มข้นในการแข่งขันเนี่ยครับ คือลามาเซียของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณอยู่ในรั้วลามาเซียแล้วคุณก็จะเล่นร่วมกันหมดเลยทุกรุ่นมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นแรกก่อนก็คือเบนจามินครับ เบนจามินเนี่ยเป็น rank ระดับ แปดถึงเก้า ปีครับ เป็นช่วงฝึกนักเตะครับแบบเบื้องต้นอะไรต่างๆนานาคือปลูกฝังความเป็นลามาเซียไว้ก่อนครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอาเลบินครับ อาเลบินเนี่ยจะเป็นช่วง สิบถึงสิบเอ็ด ปีครับ ก็คือพัฒนาพื้นฐานต่อเมื่อโตขึ้นครับ เพื่อที่จะเริ่มลงแข่งและต่อมาครับก็คืออินฟันเทลครับ อินฟันเทลเนี่ยจะมี rank B และ rank A นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบอล สิบเอ็ด คนละครับ เป็นอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี ถ้าคุณเล่นดีเนี่ยจาก rank B คุณก็ไต่มาเป็น rank A ครับ แล้วก็จะเล่นแบบแบ่งอย่างเงี้ยครับ ไต่ rank มาเรื่อยๆครับ ต่อมาครับก็จะเป็นส่วนที่เพิ่งพูดถึงไปนั่นก็คือคาเดต B คาเดต A นั่นเองครับ นี่คือ rank ต่อมานั่นเองครับ ก็คือคุณจะอยู่คาเดต B ก่อน แล้วก็ต่อมาถ้าคุณเก่งจริงคุณก็จะไปสู่คาเดต A ได้ครับ ก็คือแข่ง สิบเอ็ด คนเหมือนกันครับ แต่เป็นรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีครับ ต่อมาคือเกรดจูเวเนลครับ จูเวเนลเนี่ยแบ่งเป็นเกรดสามเกรดก็คือ C B A ครับ ตาม rank เลยนะครับ ก็คือถ้าคุณเก่งจริงก็คุณก็ไต่ขึ้นมาถึง A นี่แหละครับ อันนี้ก็จะจำกัดอายุคือ สิบหกถึงสิบเก้า ปีครับ ชุดนี้ก็คือชุดเตรียมขึ้นชุดสำรองครับ และถ้าใครเก่งจริงก็จะขึ้นไปสู่บาซ่าเบนั่นแหละครับ ที่คุณได้เห็นกันว่าเออฮันซี่ฟิกหรือโค้ชคนอื่นๆที่มาคุมบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะดึงจากบาซ่าเบนั่นแหละครับ กลับมาที่หลังจากที่เขาขึ้นคาเดต A ได้เนี่ยเจ้าหนูโดเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บครับ เลยเล่นไม่ได้ต่อเนื่องมากนักครับ คือหลังจากที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็ลงบ้างเจ็บบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็ยิงได้แค่ หก ประตูจาก สิบเอ็ด นัดเท่านั้นเองครับ แต่หลังจากนั้นแหละครับที่เจ้าตัวเนี่ยเริ่มหายดีแล้วก็อยู่ใน rank ของจูเวเนล บี เนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มเติบโตอย่างว่องไวครับ พอเขาไต่มา A ปุ๊บเหมือนเร่งสีเร่งโตครับ เก่งขึ้นทุกวี่ทุกวันครับ จนติดทีมชาติ ยู สิบเก้า ครับ ผลงานเนี่ยมันก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมานี่แหละครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ลงไป สี่สิบเจ็ด นัด ซัด สิบหก ประตู คว้าไป สาม แชมป์ครับ ก็คือมีแชมป์ลีกโกปา แล้วก็ยูฟ่ายูทลีกครับ เรียกได้ว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเนาะ ด้วยผลงานที่มันไม่ธรรมดาแบบนี้เนี่ยครับ มันทำให้ฮันซี่ฟิกครับ ดึงเขามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครับ และก็ทำสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือ เรียกได้ว่าวันแรกเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับฮันซี่ฟิกได้เลยครับ มันมีคนที่มาพร้อมๆกันนั่นก็คือโดเฟอร์นันเดสกับรูนี่บาร์จี้ครับ ซึ่งทำให้ฮันซี่ฟิกเนี่ยถึงกับต้องหนีบเขาเนี่ยไปลุย pre-season ด้วยกันเลยครับ เรียกได้ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักเตะของรามาเซียนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นในตัวเด็กคนนี้ใน pre-season คือความเรียบง่ายครับ อ่านเกมดีมี vision ครับ กล้าเล่นในบางจังหวะครับ โอ้โห บางลูกเนี่ยรู้สึกบู๊บุ่นมากครับ แต่เขาเนี่ยจะเป็นตัวในซะส่วนมากนะ มีปีกซ้ายบ้าง แล้วก็หุบเข้าในแต่ส่วนมากเราจะเห็นเขาอยู่ในครับ กับลูกที่ทำให้แฟนบอลว้าวนั่นก็คือลูกยิงไกลใส่โกเบนั่นแหละครับ ยิงแบบไม่จับเลยครับ เรียกได้ว่าเด็กคนนี้แม่งมีของจริงๆครับ เราก็อยากให้น้องเนี่ยอยู่กับทีมชุดใหญ่ไปเลยในซีซั่นนี้นะ ผมว่าอย่างนั้นนะ คือแบบโอ้โห เด็กคนนี้มันเติบโตมาจากปีกซ้ายนะครับ ตอนที่เล่นกับลามาเซียครับ แล้วพอเล่นไปเล่นมาเนี่ย ความเฉลียวฉลาดเนี่ยเขาก็ดันไปเป็น false nine บ้าง เป็นกลางรุกบ้างครับ มันเลยทำให้เด็กคนนี้มีทั้ง vision และความว่องไวความคล่องตัวครับ โอ้โห นี่เราจะได้เห็นอะไรจากเด็กคนนี้อีกมากมายครับ มันจะมีสักกี่คนครับที่จะเป็นแข้งสายเลือดเอเชียที่ทำได้แบบเด็กคนนี้เนาะ อ่ะ ถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยบาร์เซโลนามีอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็คือเปาลิโน่ครับ เป็นตำนานนักเตะบาร์เซโลนาที่มีเลือดฟิลิปปินส์แบบเจ้าหนูคนนี้นี่แหละครับ ก็ไม่แน่นะครับว่าเจ้าหนูโดรคนนี้อาจจะสามารถทำแบบเปาลิโน่ก็เป็นได้ครับ เส้นทาง pre-season เนี่ยมันเป็นทั้งเวทีแจ้งเกิดและเวทีแจ้งดับให้กับนักเตะมากมายมาแล้วครับ หวังว่านายจะได้ไปต่อนะ โดเฟอร์นันเดส ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ กราเซีย